วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยมันๆในรุ่น 57 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดง สิงห์สั่งป่าลูกบุญมีอายุ 18 ปีจากประเทศไทย กับคู่ต่อกรของเขาฝ่ายน้ำเงิน เลซ่า ดอตเตนมี่อายุ 18 ปีเท่ากันนะครับ จากประเทศอิหร่าน นี่สิงห์สั่งป่านะครับฝ่ายแดง คู่ชกของเขาคนนี้ก็คือเลซ่าดอตเตนมี่นะครับ จากประเทศอิหร่าน สิงห์สั่งป่านี้เป็นนักมวยจาก จังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย ทั้งสองคนก็กำลังมาเจอกันในครั้งนี้นะครับ เลซ่านี่ก็เป็นมวย หมัดหนักจากอิหร่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันเป็นครั้งแรกกับสิงห์สั่งป่า สิงห์สั่งป่าไฟต์ล่าสุดก็ชนะมา มาดูวันนี้จะเป็นยังไง ยกที่ 1 กันเลย ดูยกที่ 1 กันเลยนะครับ สิงห์สั่งป่ายับไป เลซ่าเตะมา ถีบมา สิงห์สั่งป่าเตะไป เอา เลซ่าเตะโดนถีบไปนะครับ เตะวืดไปเลย ถีบก็ยับแลกกัน สิงห์หมัดมา สิงห์สั่งป่าก็หมัดคืน เลซ่าหมัดคว่ำไปนะครับ เลซ่าก็ถีบไว้ สิงห์สั่งป่าพยายามจะยับเข้าไปนะครับ เอา เลซ่ายึกยักยักก็เตะมา วืดไปครั้งหนึ่งเลซ่า สิงห์สั่งป่าหมัดเข้าลำตัว สิงห์สั่งป่าเตะไป เลซ่าก็เตะมา สิงห์สั่งป่าขยับ น้อมเลซ่าหมัดสองมาเตะวืดไป สิงห์สั่งป่าจะไป จะไป วิ่งเข้าไป โอ้ จะโดดเข่าโดนหมัดยับไว้นะครับ ล้มลงไป เสียหลักลงไป ไม่มีอะไร ลุกขึ้นมา กรรมการบอกชกต่อนะครับ ไม่มีปัญหา เลซ่าเตะมา สิงห์สั่งป่ายับไป สิงห์สั่งป่าโดดเข้าไปจะแทงเข่านะครับ หมุนเหวี่ยงล้มลงไปเลย โอ้ แรงยังดีอยู่ยกที่ 1 สิงห์สั่งป่าแรงยังดีอยู่ ตัวเล็กกว่าแต่แรงดีนะครับ เลซ่าเตะมา สิงห์สั่งป่ายับหนึ่งสองครับ เข้าลำตัว เลซ่าก็เตะมา เตะบนกับเตะล่างนะครับ ไม่เป็นไร สิงห์สั่งป่าก็ตั้งหลักสู้อยู่นะครับ มันยังไม่ถอย เลซ่าหมัดฮุบเข้าไป ไม่มีอะไร หมัดฟันศอกไป สิงห์สั่งป่าเตะสวนมา เลซ่าเตะมา เจ้าเขา สิงห์สั่งป่าเกี่ยวขาได้ ยับยับไป หนึ่งสองเข้าลำตัว แล้วก็ฮุบซ้ายวืด วืดไปนะครับ เลซ่าเตะไป ไม่มีอะไร ถีบไว้ ถีบไว้ครั้งหนึ่ง แล้วสิงห์สั่งป่าจะถีบไม่ถีบนะครับ เลซ่าถอยไป เลซ่าขยับเข้ามา สิงห์สั่งป่าจะศอก ยังไม่ได้ศอกนะครับ ถีบไว้ สิงห์สั่งป่าถีบไว้ ถีบไว้ครั้งหนึ่ง หมัดไป โอ้ หมัดยับเข้าหน้าเลย สิงห์สั่งป่ายับไว้ เดินเข้าไป สิงห์สั่งป่าโดดเข้าไป หมัดสองไป แต่ยังไม่โดดเต็มที่ เลซ่าเตะมา เดินเข้ามา เลซ่าเดินเข้ามา เดินเข้ามา หมัดมา สิงห์สั่งป่าหมัดเตะสวนมา เลซ่าเตะไป จระเข้ฟาดหางก็วืดไป โอ้ วืดวืดเลยนะครับ สองครั้งเลย เดินเข้าไปใหม่ เลซ่าเดินเข้าไป เลซ่ายับไป เตะไป เกี่ยวขาได้ หมัด ก็โดนหมัดป้า ไม่มีอะไรนะครับ เลซ่าก็ยังหมัดกันไว้อยู่ครับ เลซ่าเตะมา สิงห์ป่าทำท่าจะเตะโดดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แทงเขา อ๋อ แทง กอดเขาได้หมุนมา กรรมการแยกออกมาก่อนนะครับ กรรมการแยกมาแล้วมาสู้กันกลางเวที สิงห์ป่าหมัดสองเข้าลำตัว เลซ่าก็ยังไม่เตะไปแต่วืดนะครับเลซ่าแทงเขาโอ้กอดเข้าไปใช่ไหมแล้วสิงห์ป่าแทงมาแทงมา อ้าวล็อกสอดแขนไว้อยู่ดันกันไว้กรรมการแยกออกมาตั้งท่านานไป กรรมการแยกมา เลซ่าเดินไป เตะไป หมัดจับเข้าไป สิงห์ป่าก็เตะสวนมาแล้ววนไปหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง หมดที่หนึ่งอยู่ ยังหน้าตาสดชื่นกันยังทั้งคู่ครับยังไม่มีอะไร หนักนะครับมาดูยกสองกันเลย ยกสองเลซ่าเตะมา สิงห์ป่าเดินเข้าไปเตะไป เตะไปครั้งหนึ่งเลซ่าก็เตะสวนมาสิงห์ป่าถีบไป เตะมาเกี่ยวขาได้เกี่ยวขาได้หมัดเข้าไปโอ้สิงห์ป่าเอาโดนเข่าเลยนะครับเลซ่าแทงเข่าแล้วดันไว้แยกมา เดินเข้าไป เลซ่าเตะมาเจาะยางมา สิงห์ป่าเตะไปถีบไปอีกครั้งหนึ่ง เลซ่าหมัดมาดันหน้าไว้ไม่มีอะไร เลซ่าขยับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเลซ่า จะยิงหมัดเอ้า สิงห์ป่าก็โดดแทงเข่าแล้วก็เตะมาสิงห์ป่าโดดเข่าขึ้นเหมือนกันหมัดหนึ่งสองเข้าโอ้ ทำได้ดีเลยเลซ่า เตะมาครั้งหนึ่งสิงห์ป่าเจ้าก็ไม่หมัดวืดไปนะครับถอยเร็วออกเร็วทั้งคู่นะครับ บัตรยังไม่โดนเต็มหน้านะครับยังโดนเฉียวๆไปหรือไม่ก็ไม่ถึงนะครับ สิงห์ป่าที่ไปมันโอ้หมัดเลซ่าหมัดมาเตะมาเลย แกก็รู้ว่องเร็วคล่องแคล่วเหมือนกันนะครับ เลซ่าตัวใหญ่แต่ เร็วนะครับเข้าเร็วออกเร็ว เตะเจาะยางไปเลซ่าสิงห์ป่าหมัดเข้าลำตัว เดินเข้าไปไหม เลซ่าจับมาเตะมา สิงห์ป่าหมัดเข้าลำตัวเลยสิงห์ป่าจับไปโอ้โดนหมัดสวนมา ไม่มีอะไรเตะมา สิงห์ป่าโอ้ฟันศอกวืดไปแล้วเกือบนะครับเลซ่าเมื่อกี้ศอกวืดไปเลยอ้าวแทงเขา แกก็ดักศอกอยู่เหมือนกันนะครับเลซ่า ถีบไว้เลซ่าถีบไว้สิงห์ป่าเดินมา หมัดทั้งสองเข้าหน้าเลยเลซ่า สิงห์ป่าหมัดเข้าลำตัว สิงห์ป่าถีบไว้เลซ่าฟันศอกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโอ้กอดไว้อ้าวแทงเขาได้ไหมดัน ดันหน้าไว้กรรมการก็แยกมานะครับแทงเขาไม่ได้ เอาวางกลางเวทีสิงห์โอ้ศอกวืดไปเลซ่า เดินไปโดนเตะเลย สิงห์ป่าเดินไปครั้งหมัดวืดไป เตะมาเกี่ยวขันหมัดเข้าหน้าเลยสิงห์ป่าหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าครั้งนึงโอ้โหล้มลงเลยปุ๊บไปเลยโอ้โหเป๋ไปเลยเป็นไงลุกขึ้นได้อยู่นะครับ ยังเป๋อยู่นะครับกรรมการนับนะครับกรรมการนับ ยังสู้ไหมยังสู้อยู่นะครับโอ้โดนหมัดไปจนเป๋เลยลุกจะพยายามจะลุกเป๋เลยนะครับอ้าวสิงห์ป่าประเด็นใช่ไหมเลซ่าหมัดสวนมา สิงห์ป่าหมัดเข้าไป สิงเตะมาสิงห์ป่าเดินลุยนะครับ เดินลุยฟันศอกเข้าไป โฟศอกสวนมาวืดไปเลซ่า สิงห์ป่ายับยับยับไว้ ยับไว้หมัดวืดมา เลซ่าหมัดวืดไปนะครับกอดคอแทงเขานะกดคอแทงเข่าเสียหน้าเลย สิงห์ป่าเดินเข้ามาเดินเข้ามาจะเอาหมัดนะครับโอ้โดนศอกสวนมาเลยหมัดฮุบจะวืดนะครับต่างคนต่างวืด เลซ่าฟื้นแล้วเลซ่าทำงานเลซ่าเตะวืดไป หมดยกที่สองครับหมดยกที่สองโอ้ระฆังช่วยอยู่นะครับเลซ่านี่วืดขึ้นมาแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ยกที่สองนะครับโดนหมัดล่วงไปพยายามจะลุกก็เป๋มาด้วยครั้งนึงครับ นี่โดดเข่าลอยมา แล้วก็หมัดเข้ามาเข้ามาเข้าหน้าเลยนะครับเตะมาสิงห์ป่าหมัดเข้าลำตัว แทงเขาหมัดเข้าหน้าสิงห์ป่าถอยไปเตะมาเกี่ยวขาได้หมัดเข้าหน้า เซตราไปตามมาแล้วหมัดเข้าหน้าครั้งหนึ่งหมัดนี้ล้มลงเลยนะครับล้มเราจะลุกขึ้นมาก็เป๋เลยนะครับโอ้คานเลยนะครับ ล้มลุกคุกคานเลยนะครับหมัดเข้าหน้าครั้งแรก ครั้งที่สองหมัดเข้าเต็มๆนี่ล้มลงไปเลยนะครับโอ้จะลุกขึ้นมาก็ล้มลงไปอีกเลย โอ้ล้มลุกคุกคานมามาดูยกที่สามนะครับมาดูยกที่สามมันเป็นไง เลซ่าเตะมา เลซ่าเตะมาอีกครั้งหนึ่ง ยับไปเลซ่ายับไป เลซ่าต้องเป็นฝ่ายขึ้นแล้วเตะไปนั่นถึงสองสวนมาเลยสิงห์ป่าเลซ่าเตะเข้าไปเลซ่าลุกใหญ่แล้วครับเอาหมัดวุ้นกอดคอได้เหวี่ยงลงไปเลยโอ้ สิงห์ป่าจับเหวี่ยงลงไปเลยเหลี่ยมมวยดีนะครับสิงห์ป่าสิงห์ป่าเดินเข้าไป เลซ่าเตะมา ขยับเข้ามา เตะมาอีกครั้งเลซ่า สิงห์ป่ายังไม่ถอยนะยังยืนอยู่ที่เอาเตะวืดไปเลซ่าเตะวืดไป สิงห์ป่าหมัดเข้าลำตัวเอากอดคอไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ทำไงเอาเบี่ยงออกไปไม่มีอะไรทำเบี่ยงไปเฉยๆทำการแยกก็บอกแยกไปเอาเดินเลซ่าเดินเข้าไป สิงห์ป่าเตะมาทีมาหมัดสองแรกกันเอา เตะมาเลซ่าเตะมาสิงห์ป่าถอยวนมาเลซ่าโอ้จะศอกนะครับศอกกับโดน แต่ไม่โดนถนัดนะครับก็โดนเข่าสวนออกมา กรรมการแยกมานะครับ เลซ่าพยายามจะเล่นท่ายากนะครับเดินเข้ามายับไว้จึงเตะมาสิงห์ป่ายับไว้ เลซ่าจะเข้ามานะครับมัดมามัดทุบซ้ายมานะครับ สิงห์ป่าวนไปเอากอดไว้เลยนะครับ กอดไว้เป็นการฆ่าเวลาไปนะครับ มาดูเลยสิงห์ป่าไม่สนใจเลซ่าไม่สนฟันศอกเข้ามา เวียงว่าเอาศอกได้ไหมเข่าได้ไหมเอาฟันศอกเลยโอ้แต่ไม่โดนครับสิงห์ป่าลูกนี้ เลซ่าเดินมาเดินมายับไว้ยับไว้หมัดคว่ำไปโอ้หมัดคว่ำไปโดนกอดล็อกคอไว้เลยกรรมการแยกมา สิงห์เลซ่ากำหมัดเดียวเอาให้ได้นับคืนเหมือนกันนะครับ เดินเข้าไป เตะวืดไปเลซ่าเตะวืดไปสิงห์ป่าเดินวนไป สิงห์ป่ามันสองมาเหมือนกันทีไว้เลซ่าเตะมาจับขาได้ จะยิงหมัดนะครับก็ไม่ถนัดก็ปล่อยขาไปเลซ่าเดินเข้ามาหมัดยับเข้ามา โอ้โดนกอดไว้เลย เวียงลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ เริ่มจะหมดแรงนะครับเลซ่า โดนเหวี่ยงลงมาลุกขึ้นมาไม่สนใจเดินเข้ามาอย่างเดียว โดดเขาลอยมา โดนสิงห์ป่าเขาดันไว้ดันไว้เลยเหวี่ยงไม่ล้มนะครับเหวี่ยง มาโดนเขาฟันศอกเข้ามา โอ้ ยังไม่โดนยังไม่โดนจังๆนะครับ สิงห์ป่าก็ยังวนลงไปอยู่ เลซ่าเดินมาฟันศอกมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ นะครับโดนยังไม่โดนจุดสำคัญนะครับ ยังโดนกาดอยู่ ทำการแยกมา เลซ่าไม่สนแล้วครับ เดินเข้าไป หมัดหนึ่งสองเข้ามายังเบือดไปจะเตะเตะไม่ทันนะครับหมัดยับเข้ามาเตะมาโอ้สิงห์ป่าเจ้าขาได้โอ้ล้ม ล้มลงไปเองนะครับลุกขึ้นมาเดินเข้าหาเลยเลซ่าเดินหาหมัดยับเข้าไป เดินเข้ามา สิงห์ป่าก็ลบนะครับหมัดก็วืดไปเยอะนะครับหนึ่งสองคว่ำไป สิงห์หมดยกที่สามนะหมดยกที่สามก็ขอโทษขออภัยกันนะครับมีน้ำใจนักกีฬานะครับ นักกีฬา หมดยกก็จบเกมด้วยครั้งทั้งศอกกลับนะครับ โดนมาฟันศอกนะครับ สิงห์ป่ามาเข้าลำตัว ถีบไว้เลซ่าเตะมาเกี่ยวขาได้หมัดไปนะครับ โดดฟันศอกมาโอ้โดนนี้เข้าไม่ได้เข้าได้ที่หน้าครับโดนที่ต้นคอนะครับยังไม่จุดสำคัญนะจับขาได้โอ้เหวี่ยงไปล้มลงไปเลยลุกขึ้นมาใหม่ไม่มีอะไร มาดูผลคะแนนนะครับ มาดูกรรมการให้คะแนนนะครับ ก็เป็นนั้นว่า สิงห์สั่งป่าเป็นฝ่ายชนะเป็นอย่างเอกฉันท์นะครับ 29 ต่อ 27มาขอโทษขอแสดงความยินดีด้วยกันนะครับ ชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์เลย